สิบแล้วมัง่งรึรแปดสิบเก้าท่านปล่อยทุกอย่างแล้วปล่อยความรับผิดชอบเกี่ยวก็บพระเนนอะไรอะไรประคองเฉพาะตัวของท่านก็จะไม่ไหวยอยู่แล้วโดวยาติแบบหัวหวกตาบอดเรื่อยๆไปใครจะปฏิบัติก็ปฏิบัติใครที่เกียดหรที่เกียดใครจะเป็นยังไงตั้นก็ปล่อยไปหมด แแต่ท่านจันมั่นเวลาแต่เข้ามาจริงท่านก็นยังรู้สึกมีปล่อยแต่ไม่ได้ปล่อยมากเพราะนิสัยท่านแค่มงวดกวดขันมาดั้งเดิมเดี๋ยวก็พลาดเองแม้เช่นนั้นก็นยังพอทราบได้ว่าท่านลดลงมากวันนี้พวกเราได้ไปดูสถานที่ทอพระกรรมาฐานผู้มุ่งอาดมุ่งทำท่านอยู่บำเพ็ญ แต่ถ้าว่าได้มีโอกาสไปเทีย่ยวดูให้ทั่วถึงก่อจะดีนี่เราไปเห็นไม่ทั่วถึงก็ก็จะมีอยู่มากนนพวกที่ไปดูทั่วถึงก็มีที่เช่นนั้นแหละเป็นที่ฆ่ากิเลสง่ายๆไ,ไม่ใช่เป็นที่กิเลสฆ่าคนนอกจากคนจะยื่นไม้ไปให้กิเลสมันตีเอา พระพุทธเจ้าท่านก็อยู่ในที่เช่นนั้นพระสาวกทั้งหลายส่วนมากอยู่ในที่เช่นนั้นแทบทั้งนั้นเ่อมาพุกพ่านวุ่นวายก่อควาเจ้าของและทำคนอื่นให้รุ่มเดี่ยววุ่นวายไปด้วยเกงกลายเป็นศาสนาควรบ้านควรเมืองอย่างที่เป็นอยู่ในสมัยปัจจุบันนี้ท่านห้ามหันกับกิเล็ก ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนนี่เป็นงานของพระผู้ที่จะฆ่ากิเลสให้ตายคลายกิเลสให้หลุดรอยไปจากจิตใจจริงๆท่านปฏิบัติอย่างนั้นหาจะพูดถึงเรื่องอาหารแล้วก็นั่นชั้นกันดานอยู่มากแต่สำคัญที่พระกรรมฐา,านท่านไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ ท่านมีอะไรท่านพอ,อย่างชีวิตให้เป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นพอความมุ่งมั่นท่านอยู่กับอัดกับธรรมคือการประพฤติปฏิบัติวันหนึ่งคืนหนึ่งมีความเพียรเป็นหลักเริงแห่งความเป็นอยู่ของพระผู้ปฏิบัติอยู่ในสถานที่เช่นนั้นไม่ได้คิดอะไรให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเป็นเครื่องขอควรตัวเองซึ่งเป็นการสังสมที่เดชขึ้นมา ในขณะนั้นๆด้วยพูดกันก็รู้เรื่องกันง่ายเพราะพร้อมที่จะรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับความสนใจมีมากนั่งอยู่ก็เป็นความเพียรยืนเดินนอนเป็นความเพียรเนตงเรื่องสติมันตั้งขึ้นมาเองเมื่ออยู่ในสถานที่ควรตั้ง ไม่ควรประมาทประมาทได้อย่างไรแต่นั่นก็ยังพอทำเนาสถานที่เยี่ยมกว่านั้นยังมีคำว่าเยี่ยมมีทั้งเสือทั้งช้างฮนะสัตว์ป่าไม่ต้องพูดเสือมีที่ไหนสัตว์ป่าจะมีที่นั่นเพราะพวกนี้อาศัยกินสัตว์เนื้อสัตว์เป็นอาหาร คือเช่นนั้นแหละเป็นที่ประมาทไม่ได้กลางวันกลางคืนต้องมีสติตลอดเวลาความมีสติอยู่นั่นแหละคือความมีวามเพียรแต่ต้องเป็นผู้เอาจริงเอาจังถ้าังมาหึงมาหวงอะสกลราคาอยู่ความมึนหวงนั่นแหละจะเป็นเหตุให้เกิดความกลัวให้เกิดความทุกข์ ขึ้นมาแทนที่จะเป็นการแก้กิเลสือเป็นการสั่งสมกิเลสขึ้นมาเพราะความกลัวเป็นเหตุนั้นแล้วก็เป็นความทุกข์ขึ้นมาถ้าอย่างนั้นไปไม่รอดต้องเด็ดขาดถึงคราวเด็ดต้องเด็ดถึงคร้าวจะเอาลมผ่อนผันบ้างก็มีแต่มีด้วยตามตามเหตุผลไม่ใช่มีเฉย ถึงเวลาเด็ดก,ก็ต้องเด็ดด้วยเหตุผลเหมือนกันเวลาไปอยู่ในที่เช่นนั้นเราพูดตามภาษาของเราโลกๆอย่างสบายๆนั้นมันเหมือนกับเป็นพระรหันน์น้อยๆองอ์หนุมขึ้นมากิเลสไม่มีตัวใดแสดงมันหมอบไปหมดแต่พอออกมาจากที่เช่นนั้นแล้วมันก็กลางเล็บเริ่มกางเล็บขึ้นมา ตะปบเจ้าของนั่นแหละกาเรเลี้ยขึ้นมาแล้วตะปบเจ้าของกัดเจ้าของนั่นหละไม่ได้กัดผูอ้อื่นผู้ใดอ่ะก่อนอื่นถ้าอยู่ที่เชนั้นมอบหมดความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะมันมอบไปหมดสบายยิ่งการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายมอบไว้ในคติธรมรมดาหมด เรามีความมุ่งมั่นต่อความจริงคือธรรมเท่านั้นส่วนร่างกายจิตใจจะสายไปเมื่อไรก็มอบไว้ตามคติธรมรมดาในหลักกรรมท่านสอนไว้แล้วไม่น่าสงสัยถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องเชื่ออย่างนี้เราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อใครจิตตักลงไปตรงนั้น ความลัวทั้งหลายก็ค่อยหายไปหายไปปักลงไปจริง,รงๆแล้วเป็นการเสียสละอยู่ภายในตัวทุกอียาบททีนี้ไปอยู่ไหนไปได้หมดเดินไปได้ก็เป็นเหตุให้เราทราบถึงเรื่องความรักความสงวนความหงึงหวงในร่างกายนี้มันเป็นสาเหตุที่จะให้เกิดความทุกข์ไม่ใช่น,น้อยน้อยความทุกข์มากทีเดียว พอสนะเสทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปอยู่ไหนก็อยู่ได้มันเหมือนผ้าขี้ริ้วหัังคืนดึกสงัดขนาดไหนลงเดินจงกรมยิ่งเพลินอยู่นั่งอยู่ไหนนั่งได้หมดเพราะว่าในมอบหมดแล้วนี่เป็นก็เป็นตายก็ตายอยู่คนคนเดียวนี่มันจะเป็นที่ไหนถึงการถึงเวลามันแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นสุดสบาย นั่งอยู่นม้ชายเขาที่ไหนก็สบายมีแต่ความรื่นงเริงบรรเทิงนง่นในธรรมที่ตนมุ่งมั่นและตนมักกำลังบําเพ็ญอยู่นั้นเท่านั้นสมาธิไม่ต้องถามแล้เรื่องความสงบของใจนั่นน่ะเมื่อมีสติมีการควบคุมอยู่เสมอมันสงบเองแล้วสงบแบบไหนนิสัยของเราเป็นยังไงใจของเราสงบได้ด้วยวิธีใด สมบในลักษณะใดมันบอกในตัวเพราะมันเป็นอยู่กับตัวเราตามลักษณะนั้นๆที่ขึ้นอยู่กับนิสัยพิจารณาอะไรมันทะลุปูโผล่ไปหมดมันฉลาดเองคําว่าฉลาดนี่มันฉลาดแก้ตัวเองเพราะความโมง่มันอยู่กับเราความฉลาดก็เกิดขึ้น,นกับเรานี้แล้วแก้ความโมง่ของเราเอง ความโง่นั้นเป็นฝ่ายสมุทยันทยนสัตธ์จะททั้งสี่ความโง่เป็นฝ่ายสมุทัยผลิดทุกขึ้นมาให้เกิดความเดือดร้อนแก่เราความคิดนั่นแหละเป็นสมุทยัยความคิดความปรุงสัญญาความมั่นหมายต่างๆสั้งขานประเภทหนึ่งเป็นสังขานฝ่ายแก้อุบายวิธีที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้วความโง่อนั้นท่านเรียกว่ามรนะ เาเป็นสังขารเหมือนกันแต่สังขารฝ่ายมรกเมื่อมีมากมันก็มีกําลังมากแก้ไปได้โดยลำดับลำดับนี่การเจริญมรกจเจริญที่ไหนก็จเจริญที่ใจถ้าจะทาอันหนึ่งเหมือนกันมร์แก้ไปได้ที่ไหนนิโรธคือความดับทุกข์มันเป็นผลพลอยได้จากมรกผู้เป็นผู้ดับทุกข์แก้ทุกข์นี้ต่างหากไม่ใช่นิโรธจะ ทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่เกี่ยวข้องกับมากเลยความจริงก็เหมือนกับความอิ่มนั่นแหละความอิ่มมันทําหน้าที่อะไรการกินต่างหากเป็นผู้ทําหน้าที่กินไปมากน้อยความอิ่มก็ปรากฏขึ้นมามเรื่อยๆจนกระทั่งอิ่มเต็มที่เพราะการกินเป็นสาคัญแล้วการแก้กิเลสเป็นการทํางานกิเลสดับไปเพราะการแก้ได้มันก็ ท่านก็ให้ชื่อวานิโรธความจริงเป็นครึ่งเป็นธรรมชาติที่สืบเนื่องมาจากมารคกเป็นผู้ทำขึ้นมาไม่ใช่วานิโรธจะต,ต้องทําหน้าที่ของตัวเองอย่างหนึ่งโดยไม่เกี่ยวข้องกับมารคกมารคกทาหน้าที่อันหนึ่งต่างหากเป็นคนละชิ้นละอันอย่างนั้นมันเป็นความเกี่ยวเนื่องกันในศสัจธรรมทั้งสี่ถ้าพูดตามความจริงของผู้ปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นมันเกี่ยวโยงกันไปหมด เช่นทุกข์ให้พึงกําหนดรู้ท่านบอกทําไมจะไม่รู้เราไม่ใช่คนตายทุกข์เกิดขึ้นทางกายหรือทางใจมันก็รู้ด้วยกันทุกคนอุบายวิธีการที่ท่านสอนท่านก็บอกไว้อย่างนั้นสมุดไทยให้พึงแก้พึงงาพึงถอนพึงระงับดับมันด้วยมรกมกักพึงเจริญคำว่าเจริญก็คือเจริญความภาคเพียรเพื่อจะให้สติปัญญาเกิดขึ้นนั่นเอง เมือสติปัญญาเกิดขึ้นมากน้อยก็เพื่อจะแก้กิเลสโดยถ่ายเยวเท่านั้นแก้กิเลสได้มากน้อยเพียงไรทุกก็ดับไปดับไปเพราะอํานาจของการแก้กิเลสไม่ใช่ทุกจะไปทําหน้าที่ของตัวโดวยลําพังซึ่งไม่ต้องอาศัยมากเลยอย่างนั้นไม่ได้มันเกี่ยวโยงกันหนังนี้แต่พระพุทธเจ้าเป็นพุทธวิสัยต้องแยกแยกให้เห็นทุกแง่ทุกมุมน,นี้เราไม่เข้าใจากันเลยไปกระจายก,กันออก เึงเหมือนกับแบบแปลนแผนถังของบ้านของเดือนทุกต้องทําหน้าที่กําหนดทุกแล้วจึงจะไประสมุทัยจะไปเจริญมากจะไปทํานิรธให้แจ้งนี่เป็นคนละภาพเป็นคนละอยา่างเสียวันยั่งค่าตลอดตายก็ไม่เห็นเหตุเห็นผลอะไรจากการบําเพ็ญการปฏิบัติแบบนี้เลยเพราะทำหนอนนี้เป็นความเกี่ยวเนื่องกันพอทุกเกิดขึ้น มันมีสาเหตุเป็นมาอย่างไรมันถึงทุกข์น่ะความว่ามันมีสาเหตุมาอย่างไรมันถึงทุกข์นี่มันเป็นเรื่องของมรกแล้วได้แก่ปัญญาพิจารณาค่้ควรแล้วอ๋อมันทุกข์เพราะความทัญญาอารมณ์แบบนั้นแบบนั้นชนิดนั้นมันมีความกองบนกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นวันนี้มันถึงได้ก่อทุกข์ขึ้นมานี้แล้วพิจารณาเรื่องอารมณ์ที่มันไปเกี่ยวก่อไปก่อขึ้นมานั้นให้เป็นที่เข้าใจแล้วมันก็ระงับกลับลงไปด้วยอำนาจของปัญญา การดับลงไปนั้นท่านก็ให้คอวานิโรดนี่นิโรดไม่ได้ไปทําหน้าที่อะไรเลยทําจริงเป็นอย่างนั้นเล้๋ยวทำที่กล่าวมาทั้งหมดนี้กับขัง้งกุฏกาณนั้นอะไรมันผิดแปลกกันมันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่กับทุกคนสมัยโน้นก็กที่เรสประเภทเดียวกันนี่แหละความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอันเดียวกันและอยู่ในจิตใจของคนและสัตว์อันเดียวกันอีก วิธีแก้แล้วจะเอาแก้อย่างเอาอย่างไหนมาแก้ถ้าไม่เอาแบบที่เคยแก้ได้ดังพระพุทธเจ้าทรงแก้มาแล้วมาแก่อย่างอื่นนั้นไม่ได้ไม่มีใครที่จะรู้และประ,ประกาศศาสนาศาสนธรรมให้เหมาะสมยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า,าอันใดที่ควรที่จะรับตัดตอนพระพุทธเจ้าตัดทอนหรือตัดตอนออกไปโดยลำดับอันไหนที่ควรจะคง ไว้ให้คงเส้นคงวาเพราะเป็นความเหมาะสมแล้วกว็เพราะผู้เจ้าเป็นผู้ฉลาดเป็นจอมปานก็ต้องทาอย่างนั้นเราจะไปดัดแปลงแก้ไขเป็นทางลัดทางนั้นทางนี้อย่างหาอุบายพูดกันยุงย่งยุงย่งยิง่งใหุ่นบายไปน,นั้นมันนล้วนแล้วทั้งแต่มันเป็นการประกาศความโง่ของตัวเองให้เด่นขึ้นเท่านั้นสมาธิไม่จําเป็นเดินปัญญาเลยนัะ่ะอันนี้ก็ณี ปัญญามันคือว่าสมาธิมันคือมันลาสมัยเอาปัญญาเลยฟาดมันลงไปเลยปัญญามันก็สัญญานั่นแหละนะว่าเขาพูดเฉยๆพูดไม่เลยคำนึงถึงการปฏิบัติพูดไม่ได้พูดด้วยจากขึ้นมาจากความรู้พูดขึ้นมาจากสัญญาอารมณ์มันก็หลอกไปวันยั่งค่าสอนคนอ,อื่นก็สอนแบบหลอกโดยไม่มีเจตนาก็ตามมันก็หลอกอย่นั่นแหละมันไม่จริง สอนอย่างไรเป็นความถูกต้องดีงามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ไม่งั้นก็ไม่เรียกว่าสวัาดาธรรมการปฏิบัติจึงควรปฏิบัติตามนั้นเราอยากเห็นกันทุกคนความพ้นทุกความสุขอันสมบูรณ์แต่ที่มันเห็นไม่ได้มันรู้ไม่ได้ก็เพราะความทุกข์หรือสมุทยัยมันกีดกั้นอยู่ภายในจิตใจไม่ใช่การแลถาสถานที่ หรือบุคคลอื่นใดทั้งหมดมาทําการขีดขวางทางเดินของเรามันเป็นเรื่องของเราเองเป็นผู้กีดขวางตัวเองด้วยความเข้าใจผิดคิดไปในแง่ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสมันเป็นสิ่งที่จะทําให้มืดมิดปิดตาหาทางเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งสมสติปัญญาเป็นความสว่างขึ้นมาแก้ไขถากถางสิ่งที่ปิดบัง ทางที่มันรกกรุงรังด้วยกิเลสนั้นออกด้วยมรรคจิตใจก็สว่างสัยขึ้นมาเองสว่าง,งที่ใจนี่แหละจะไปสว่างที่ไหนเราจะมองมรรคผลนิพพานหรือความสุขทุกนใดๆใ,ให้ข้ามไปจากกายกับใจอันนี้อันนี้เป็นภาชนะโดยแท้สําหรับรับสุขและทุกข์ทั้งทางกายและทางใจแกิเลสโดยเฉพาะก็อยู่ที่กายกายเป็นเครื่องมือสําหรับ แก้หรือเป็นเครื่องมือสำหรับส่งเสริมกิเลสใจเป็นผู้บงการออกมาถ้าใจมีกิเลสเป็นหัวหน้ามันก็บงการมาทางกิเลสกายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามนั้นแต่ใจมีความเฉลียวฉลาดที่เรียกว่าเป็นธรรมใจเป็นธรรมใจก็มีช่องทางที่จะบงการออกมาในทางที่ถูกกายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามนั้นแต่กิเลสก็ค่อยหมดไปหมดไปเนี่ย หมดไปที่ไหนก็หมดไปจากที่ใจเนี่ยมันมีอยู่ที่นี่อย่ามองข้ามตัวเองอำนาจวาสนาเราสร้างอยู่ทุกวันสร้างอยู่ที่ตัวของเรานี่เราจะไปคิดว่าอำนาจวาสนาอยู่ทางโน้นทางนี้อยู่ทางใกล้ทางไกลเอื้อมไม่ถึงบ้างอะไรบ้างเป็นความเข้าใจผิดนิเรศมันได้วาสนามาจากไหนมันถึงสร้างได้มากมายแต่กองเต็มหัวใจเราจึงหาทางเดินไม่ได้ มันมีวาสนามาจากไหนก็ผู้สร้างกิเลสนั่นแหละคือใจกิเลสจึงเกิดขึ้นมาได้แล้วการแก้กิเลสจ,จะไม่แก้ที่นี่จะไปหาวาสนาที่ไหนมาแก้มันไม่ทันกันแก้ตรงนี้น้ํายอกน้ําบ่งถอดถอนหัวน้ําออกมามันอยู่ที่ใจแก้ที่ตรงนี้ การปฏิบัติถอนไปที่อื่นไม่ถนัดเยอนกรงกงเพราะการปฏิบ like ัติก็เคยปฏิบัติปฏิบัติมาที่ตรงนี้หากว่ารู้มากร,ร,รู้น้อยก็รู้ที่ตรงนี้เอาสมมติว่าจิเลศมันจะสิ้นไปมันก็ไม่สิ้นไปที่ไหนสิ้นไปจากจุดที่มันเคยมีอยู่นั่นแหละจุดที่มันเคยมีอยู่คือที่ไหนก็คือที่ใจเมื่อแก้ถูกต้องมันก็หมดไปหมดไปหมดไปโดยสิ้นเชิงก็หมดที่ใจ ความบริสุทธิ์ก็ได้เจตใจเท่านั้นไม่มีอะไรบริสุทธิ์ในโลกนี้ความประเสริฐก็คือใจเมื่อสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้สิ่งที่สก,กรปรโปกโสมมมันไม่มีรา,ราคาอะไรหมดไปแล้วสิ่งนั้นก็มีราคาขึ้นมาผมเหมือนอย่างทองคําเนี่ยตกลงไปจมมูดจมพูดมมันก็เหมือนกับของไม่มีคุณค่าแต่มาช้าล้างให้มันสะอาดแล้วมันก็มีคุณค่าขึ้นมาในตัวของมัน เพราะสิ่งสกรปรกหาคุณค่าไม่ได้มันหมดไปแล้ว <Yeah. S 1> ถูกชำระเอาหมด <Yeah. S 1> เนี่ยกิเลสมันก็เป็นประเทศอย่างอย่างนั้นเหมือนกันจึงต้องแก้มันแก้ที่ใจไม่ถามถามหวาวันิพผานถ้าแก้ลงไปที่ตรงนี้สมาธิก็จะรู้ขึ้นมาคําว่าสมาธิเป็นชื่ออันหนึ่งเหมือนอย่างสิ่งต่างๆที่มีชื่อมีนาม โลกสมมุนิยมตั้งชื่อนันมาตั้งแต่นั้นแต่ไรตัวจริงของอันนั้นคืออะไรเนี่ตัวจริงของสมาธิคืออะไรจะปรากฏขึ้นมาที่ใจแม้ไม่เคยเรียนก็รู้ความสงบเยือกเยน็นมีอยู่ที่ใจเกิดขึ้นที่นั่นความสว่างสวัยของจิตแผ่พาไปด้วยสติปัญญาหาอบาจิตค,ค้นต่างๆเพื่อถออทอนจิง ที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากใจเดิมหลักก็คือเรื่องของปัญญาก็เกิดขึ้นที่ใจเพราะความคิดขึ้นมาเป็นคนช่างคิดช่างอา่านช่างเทียบเทียงเหตุผลในแง่ต่างๆภายนอกภายในประสับประสานกันเมื่อได้สัตว์ได้ส่วนแล้วก็เข้าใจขึ้นมาหายสงสัยเป็นขั้นเป็นตอนไปโดยลําดับสุดท้ายก็หายสงสัยไปได้โดยตลอดทั่วถึงไม่มีอะไรเหลือแง่การปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างนี้ ที่ทดอยู่ในป่าในเขาก็เพื่ออันนี้แหละเป็นความสะดวกต้องหาที่เ่นั้นช่วยส่งเสริมเลยเพราะมนุษย์เรามันชอบความสะดวกความสะดวกออกมาจากความขี้เกียจถ้าไปอยู่อย่างี่เนั้นมันขี้เกียจไม่ได้ความเจ็บค้านมันหายหมดยิ่งไปอยู่ในที่น่ากลัวเท่าไหรยิ่งความเจ็บค้านเหมือนไม่เคยมีในหัวใจเลยมันมีแต่ความตั้งท่าตั้งทางตั้งท่าต่อสู้ อยู่ตลอดเวลาจิตมันตั้งในเองพอออกมาสู่สถานที่ธรรมดาแล้วความขี้เกียจไม่ทราบมาจากไหนรุมกันเต็มไปหมดหัวใจจะก,ก้าวเ,เดินเข้าไปสู่ทางยังกลมก็เหมือนกับเท้าขาจะขาดไปนั่นแหละเพราะความขี้เกียจมันมากมันหนักไปหมดร่างกายทั้งล่างเนี่ยมันเหมือนภูเขาทั้งลูกยกไม่ขึ้น นอกจากยกมันขึ้นบนหมอนพอขึ้นบนหมอนแล้วปั๊บไม่ยอมลงคือกิเลสมันเป็นอย่างนั้นทำาล้วไม่เป็นนั่งอยู่ที่ไหนก็เพลินเพลินแก้เพลินถอดเพลินถอนเพลินต่อสู้กับสิ่งที่เป็นข้าศึกจะเอาให้รู้เอาให้เห็นเอาให้เข้าใจอาจจะแก้ให้ได้ไม่ได้ไม่ถอยตายก็ตาย จิตหมายมั่นปั้นมือเข้าไปความเด็ดเดี่ยวอัตหนั้นเกิดขึ้นมาเองยิ่งได้เห็นผลปรากฏขึ้นภายในใจโดยลําดับลําดับด้วยแล้วก็ยิ่งทําให้เพิ่มเติมไม่มีอะไรที่จะเลินยิ่งกว่าทมไม่มีอะไรที่จะทําให้มีความสุขยิ่งกว่าทมท่านจึงเรียกว่าธรรมเป็นของประเสริฐประเสริฐทั้งฝ่ายทาฝ่ายเหตุคือเป็นเครื่องมือสาหรับแก้สิ่งสกปรกโสมมมูมหาคุณค่าไม่ได้ทั้งหลาย ประเสริฐทั้งผลที่ปรากฏขึ้นมาจากการแก้ได้แล้วโดยลําดับลาดับจนแก้ได้หมดโดยตลอดทัวถึงนั่นประเสริฐสุดคนเราดีอยู่ที่ใจดีอยู่ที่ความประพฤติมรารยาทแต่พ่อช่างยิ่งดีอยู่ที่จิตเวลาสิ่งสกรปกรกโสมงเข้าไปปกคุมหุ้มหอ่อก็เหมือนไม่มีคุณค่าอะไรเลยเห็นอันนั้นว่าดีเห็นอันนี้ว่าดีก็ยิ่งหลงโลกหลง,ลงสารหลงไปจน ลืมเป็นลืมตายเพราะสิ่งเหล่านี้พาให้หลงสติปัญญาพาให้รู้พอรู้แล้วก็ย้อนตัวกลับเข้ามาเห็นภัยต่อสิ่งเหล่านั้นเมื่อเห็นภัยต่อกันก็มีท่าต่อสู้กันถ้าเห็นสิ่ง,งนั้นเป็นตนกับตนกับสิ่ง,งนั้นมันเป็นอันเดียวกันหาทางแก้ไม่ได้เมื่อเห็นสิ่ง,งนั้นเป็นภัยเราก็มีทางที่จะแก้ยากลาบากก็ทนเอา ก้ได้แก้ได้เมื่อแก้จิตให้บริสุทธิ์แล้วนิพพานังปรมังสุข s u k ไม่ต้องพูดรู้อยู่ประจักษ์ใจอยู่ไหนก็เป็นนิพพานอยู่นั่นแหละเราจะไปหานิพพานที่ไหนทำไมหาที่ใจบริสุทธิ์นี่พอถึงนี้แล้วความอยากไปน,นิพพานมันก็หายเองนิพพานอยู่ที่ไหนถึงต้องอยากเนี่ยอะไรเป็นนิพพานคำว่านิพพา,านก็เป็นชื่ออันหนึ่ง ความจริงของนิพพานนแท้คืออะไรผู้นี้ก็รู้อยู่เห็นอยู่เป็นผู้ทรงอยู่แล้วทรงธรรมชาตินั้นอยู่แล้วเขาจะไปถามมาพระนิพพานที่ไหนความอยากความอยากมันก็เป็นความหิวโหอย,อยแต่ถ้ากําลังดาเนินอยู่ความอยากนี้ก็เป็นมรรคไม่ใช่ความอยากจะจัดเป็นกิเลสเสมอไปความอยากที่เป็นกิเลสปัญหามันก็มี เป็นการ,รม,มาตัณห,ห,ห,หาเพราะว่าตัณหานิ่เพราะว่าตัณหาตัณหาแปลว่าความอยากเนี่ยทางว่าอยากไปนิพพานอยากปฏิบัติอยากรูอก้อยากเห็นอยธรรมอย่างนี้ไม่ใช่ความอยากที่เป็นกิเลสแต่เป็นความอยากฝ่ายมากความอยากนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุให้สอบแิญหาในทางที่ถูกต้องดีงามท่านจึงเรียกว่าเป็นมากแต่เมื่อเข้าถึงที่แล้วก็ไม่ทราบจะอยากไปไหนอีกเช่นเรามาถึงวัดต่อาตาดนี้แล้วแต่ก่อนก็อยากมาวัดต่อาตาด เพราะยังไม่ถึงยังไม่ได้มาพอมาถึงที่นี้แล้วเราจะอยากที่ไหนอีกอยากไปวัดป่าบรรดาที่ไหนอีกเพราะนี้คือวัดป่าบรรดาอยู่แล้วนะเมื่อเข้าถึงตัวจริงแห่งคำว่านิพพานแล้วมันก็หาอยากเหมือนกันจะอยากไปไหนอยากก็ยังหลงอยู่ยังหิวอยู่ความอยากนั้นเป็นสิ่งรบกวนใจสิ่งรบกวนใจนั่นแหละคือกิเลสประเภทหนึ่ง ยังแทรกอยู่เรียกว่ายัางบกพร่องยังไม่สมบูรณ์เมื่อเรารับทานถ้ายังไม่อิ่มเต็มที่แล้วมันก็ยังต้องมีหิวมีหอยถ้าอิ่มเต็มที่แล้วไม่หิวไม่อยากจิตเมื่ออิ่มตัวเต็มที่แล้วก็ไม่อยากไม่หิวอยูไหนอยู่ได้ทั้งนั้นเลยอย่าพูดเลยเรื่องกลับเรื่องกันตลอดการว่างนั้นเลยพากาพันปฏิบัต,บติแม้จะไม่ได้อย่างนั้นก็ตามขึ้นชื่อว่าคุณงามความดีแล้วเป็น สิ่งที่มีคุณค่าทั้งนั้นที่เราบำเพ็ญมาแต่บำเพ็ญด้วยการให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามภาวนาก็ตามเป็นคุณธรรมเป็นความดีทั้งหมดเป็นเครื่องประดับส่งเสริมจิตใจให้มีความสุขความเจริญไปได้เดินแบบเช่นเดียวกันหมดอันจะเรียกว่าความดีมีน้อยก็ดีมีมากก็ดีมีน้อยก็สุขมีมากก็สุขมีมากเต็มที่ก็ประมังสุขขัง เนี่ยพาท่านไปอยู่ในป่าท่านท่านมุ่งอย่างนี้เราไปเห็นอย่างไปเห็นวันนี้ก่อนเราเป็นขวัญตาเราแล้วไปดูสถานที่ท่านอยู่เนี่ยท่านอะ่ะบำเป็นความเปลี่ยนทั้งกลางวันกลางคืนนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างนนะัดูตั้งแต่เรื่องใจไม่มีอะไรที่จะรวดเร็วคล่องแคล่วว,ว่องไว ไม่เขาร่องเขาร้อยยิ่งกว่าจิตเร็วยิ่งกว่าลิงร้อยตัวซะอีกในขณะเดียวกันก็ไม่มีอะไรที่จะเร็วยิ่งกว่าสติปัญญายิงต้องเอาสติปัญญาเข้าไปจับลิงตัวนี้ให้มันทันเหตุการณ์แล้วฆ่าลิงตัวนี้มันตายแล้วอยู่เป็นสุขสุขโขสุขโขสุขโขวิเวโกตุทัสสะ ผู้มีธรรมเป็นเครื่องเองิานภายในจิตใจแล้วย่อมมีความสุขอยู่ตลอดกาลอย่างมหากระบินพ้ามหากระบินท่านอุทานก้าอยู่ที่ไหนก็สุขะะสข้างวัะสุขข้างวัอืะตรงไหนาก็เหมือนการเมื่อเขาถึงสุขข้างวัฏฏะแล้วก็อุทานอยู่ภายในใจิตใจด้วยกันทั้งนั้นแหละเพราะไม่มีอะไรเหมือนความสุขอื่นๆที่เราเคยผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกาจใจเราเคยผ่านมามันไม่เหมือนอันนี้มันเหมือนความสุข ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมและความสุขที่เป็นจิตบริสุทธิ์มีเป็นความสุขแนะท,ท,ท้การแสดงธรรมเปล่ยนไม่ซ้ำเสียนอย่างเดนยว